สวัสดีครับ <coughs> สมาชิก ช่องลุงโด่งพาทัวร์ทุกท่านครับ หลังจาก งวดที่แล้วนะครับเมื่อประมาณวันที่ สิบนะครับผมได้ลงสูตรหวย ที่ผมคำนวณเองไปนะครับ ได้ลงไปแล้วหนึ่งรอบนะครับ หลังจาก ที่หวยออกไปแล้วนะครับเมื่องวดที่ผ่านมาล่าสุดเนี่ยคือ วันที่หนึ่งกุมภาเนี่ย ผมก็ได้ มาลงคลิปอีกรอบ <coughs> นะครับ อขอย้อนสูตรกลับไปเมื่อคราวที่แล้วนะครับ <coughs> งวดวันที่สิบหก ธันวาสองห้าหกหนึ่งนะครับ ซึ่งผมจะคำนวณให้ดูอีกอีกรอบหนึ่งนะครับ เผื่อสมาชิกบางท่าน ที่เข้ามาใหม่ยังไม่เคยเห็นสูตรผมนะครับ ย้ำนะครับสูตรนี้ผมเคยออกไปแล้วนะครับไม่ใช่ว่าพอหวยออกแล้วก็เอามา อา บอกว่าสูตรของตัวเองถูกไม่ใช่นะครับสูตรผมเหมือนเดิมทุกอย่างไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับเพียงแต่มีบางอย่างเพิ่มเติมมานิดนึงนะครับเดี๋ยวจะผมจะบอกในตอนท้ายนะครับ อ้าวเรามาเริ่มกันเลยนะครับมาเริ่มคำนวณเอางวด ผล ผลของงวดวันที่สิบหกธันวาสองห้าหกหนึ่งเอา เลขที่ออกสามห้าหก ห้าหกสี่นะครับ แล้วเอาสามตัวท้ายมาตั้งห้าหกสี่ตั้ง สูตรของผมให้บวกสองทุกหลักนะครับ บวกทุกหลักนะครับไม่มีไม่มีทดนะครับบวกถ้าเกินสิบตัดออกเลยเอาแต่เลขท้ายนะครับ อ่าลองบวกดูนะครับ ห้าบวกสองเป็นเจ็ด หกบวกสองเป็นแปด สี่บวกสองเป็นหกนะครับผลที่ได้ที่คาดว่า จะออกในงวดต่อไปก็คือเจ็ด แปด หกนะครับ ทำแบบนี้นะครับแต่แต่สูตรนี้เป็นสูตรสามหางนะครับให้บวกหนึ่งแต้มลบหนึ่งแต้มใน ในอีกสองหางนะครับเช่น เอาเจ็ด แปด หกนี่แหละมาตั้งแล้วบวกในหลักหลักที่สิบนะครับบวกด้วย บวก อ่ะลบก่อนก็ได้ครับลบก่อนนะครับลบหนึ่งก็จะได้เจ็ด เจ็ด หกนะครับนี่คือลบจากตรงนี้มาหนึ่งแต้มนะครับหลังจากนั้นนะครับ ก็มาบวกหนึ่งนะครับเอาเจ็ด แปด หกมาตั้งเหมือนเดิมนะครับแล้วบวกด้วยหนึ่งในหลักที่สิบนะครับก็จะได้ เจ็ด เก้า หกนะครับเป็นเลขสามหางนะเป็นเลขสามหางที่ออกมานะครับซึ่งน้ำหนัก น้ำหนักที่ให้ก็คือตรงนี้หางที่หนึ่ง ห้าดาวหางที่สอง สี่ดาวและหางที่สาม สามดาวนะครับ เลขที่ออกมาดูเลขที่ออกงวดวันที่ สามสิบธันวานะครับ สองห้าหกหนึ่งนะครับเลขที่ออกเจ็ดสามห้าแปดหกเจ็ดมาดูซิว่าผลการคำนวณเป็นยังไงบ้างครับก็มีถูกนะครับมีถูกเจ็ดแปดหกแต่มันเป็นโต๊ดนะครับมันสลับไม่ถูกที่นะครับก็ถือว่าเข้านะครับแต่เข้าแบบโต๊ดไม่เข้าตรงๆนะครับ งวดนี้ ผมทดลองคำนวณนะครับยังไม่ได้ซื้อนะครับยังไม่ได้ซื้อตัวตัวเจ้าของสูตรเองยังไม่ได้ซื้อ พองวดต่อไปนะครับ ก็เอาเลข เจ็ดสามห้าแปดหกเจ็ดเนี่ยมาคำนวณนะครับนะ มาคำนวณหางวดต่อไปก็เอาแปดนะเหมือนเดิมนะครับแปดหกเจ็ดตั้ง บวกด้วยสอง สอง สอง สองนะครับก็จะได้ศูนย์ เจ็ด เก้าเออศูนย์ แปด เก้านะครับผลออกมาตรงนี้นะครับศูนย์ แปด เก้า แล้วก็เอาศูนย์ แปด เก้าตั้งนะครับลบในหลักที่สิบนะครับศูนย์ ได้เหมือนเดิมนะครับตรงนี้ไม่ต้องบวกอะไรปล่อยปล่อยเหมือนเดิมนะครับในหลักหลักร้อยนะ ลบแค่หลักนี้นะครับ แปดลบหนึ่งนะครับก็จะได้เป็นศูนย์ เจ็ด เก้า ส่วนเก้าตัวนี้ไม่ได้ปล่อยไว้เหมือนเดิมนะครับเก้านะก็จะเป็นศูนย์ เจ็ด เก้านะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ หางที่สาม ศูนย์ แปด เก้า ลบบวกด้วยหนึ่งนะครับก็จะเป็น ศูนย์ เก้า เก้านี่คือเลขสามหางที่ผมคำนวณออกมาและงวดนี้ผมซื้อนะครับผมเริ่มมั่นใจและผมซื้อเองนะครับ ซื้อมีหลักฐานอะไรว่าผมไปซื้อ ลอตเตอรี่ผมก็ซื้อมานะครับงวดวันที่สิบเจ็ดเนี่ยครับผมก็ไปซื้อ ศูนย์ เจ็ด เก้า สองตัวท้ายนะครับซึ่งก็ถูกครับแต่ไม่ได้รางวัลที่หนึ่งผมไม่ถูกหรอกลอตเตอรี่หกตัว เรา ถูกยากนะครับก็ ก็เป็นที่รู้ๆกันนะครับเราเป็นคนไทยนะก็รู้อยู่นะครับก็ไม่ต้องพูดออกคลิปเดี๋ยวมันจะผิดกฎหมายนะครับงวดนี้ผมถูกแต่ผมถูก ไม่ได้ถูกน้ำหนักที่ ที่เป็นห้าดาวเป็นสี่ดาวนะครับเบาๆไปนะครับ
ผมยังเหลือสามสิบโลครับ
ไปนะครับ